กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องฟาดกันเดือดพี่น้องเพจดังเนาะพี่น้องเนาะอ่าในส่วนของเพจ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเนาะพี่น้อง จากที่ทางเพจคุณเลดี้พรทิพย์ก็ได้โพสต์อ่าในส่วนของโพสต์ดังกล่าวไว้ แล้วก็ทางเพจทางป้าหนิงดีเคเพิ่นก็โพสต์ตอบกลับในส่วนของโพสต์ดังกล่าวของทางคุณเลดี้เช่นกันพี่น้องอ่าทางเพจ เลดี้เพิ่นก็บอกว่า นาริตะโตเกียวเมื่อหนูโตขึ้น หนูจะต้องภูมิใจในตัวคุณพ่อ ที่ชื่อบิ๊กนั่นเอง อันนี้เป็นโพสต์จากทางเพจเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามเนาะพี่น้องเนาะอ่าจากนั้นทางเพจป้าหนิงดีเคก็ได้แชร์โพสต์ของทางเลดี้พรทิพย์นั่นเองพี่น้อง แล้วกับเพิ่นกับโพสต์ว่า หนูโตขึ้น อย่าคุณพยายามยัด คุกคุณแม่ และเอาข้อมูลต่างๆ ยัดให้คนในโซเชียล ด่าทอคุณอ่ายาวนานยันลูกบวช เรื่องนี้ห้ามลืมนะ หนูหนูว่าสันว่าพี่น้อง คอมเมนต์ชาวเน็ตเพิ่นก็บอกว่าจริงค่ะ อย่าลืมให้ เอฟ ซี ด่าแม่ ลูกคงภูมิใจมากเนาะ บางคอมเมนต์ก็ว่าโอ้ยไปคิดแทนลูกเขาอีก แม่เขาอยู่กับเขาซุมื้อ แน่นอนว่าเขาก็ต้องเข้าใจแม่เขามากกว่าพ่ออยู่แล้วว่าสันว่า ส่วนพ่อน่ะ ลูกก็คงรักและภูมิใจอยู่แล้วละ เพราะยังไงก็พ่อเขา แต่จะให้เขาเกลียดแม่เขาคงเป็นไปไม่ได้หรอก ภาพที่เขาเห็นในแต่ละวัน คือเขาก็ได้รับความรัก ความอบอุ่นจากแม่ไม่ได้ขาดเลยสักนิดว่าสันว่า มันคงไม่มีอะไรที่ทำให้เขาไม่รักแม่ว่าสันว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดว่า อีกหน่อย ถ้าน้องทั้งสองรู้เรื่อง เขาคงจะเกลียดพ่อมากว่าสันว่า บางท่านก็บอกว่าจะบอกให้นะ เขารู้ความหมด ว่าไผเป็นต้นเหตุว่ามันเกิดจากอีหยังอ่าถึงพ่อสิบ่ดีหรือแม่สิเฮ็ดผิดจังใด เขาก็ต้องฮักพ่อฮักแม่เขาคือเก่าว่าซั่นว่าไผสิมาซังพ่อซังแม่เจ้าของได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าสิโพสต์แบบนี้ก็อย่าอ่าลืมเกียรติคนที่ฟ้องแม่ของหนูนะลูกว่าซั่นว่าพี่น้องปาดคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ฟาดกันเดือดพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางท่านก็ว่าอายมากกว่าไม่ภูมิใจหรอกด่าเหยียบแม่ขนาดนั้นปาดพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ่าเป็นหยังเขาต้องอาย พ่อเขาเขาเก่งขนาดนี้ เขาเลี้ยงดู เขาฟูมฟักเอาลูกเขาขนาดนี้ แต่คนที่ทำลายครอบครัวกลับเป็นตัวแม่ เขาก็ต้องคิดบ้างละอาจจะ ไม่ชอบใจเลยก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบาดนี้พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไง ในเรื่องนี้จากที่มีเพจดังได้พูดแล้วก็ฟาดกันเดือดถึงเรื่องดังกล่าว พี่น้องคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า